และไอ้เรื่องล้มมวยอ่ะ
โดย ล้มมวยก็คือผมไม่ถูกกับเขาเพราะเขาล้มมวยผมก็เลยโกรธกับเขามาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ
ผมต่อยกับเขา ต่อยเขาล้มมวยเขารัก
ต้องต่อยกัน ผมต่อยกับ
เขาเนี่ยรักในมวยไทยมากรักความเป็นไทยรักคนที่มีอาชีพเนี่ยเขาจะอินมากแล้ววันหนึ่งผมไปล้มมวยให้เขา
เขาต่อยกับผมแล้วเขาล้มมวย
ผมล้มเลย ล้มมวย
ทั้งที่เป็นเพื่อนกัน
อุ้ยเราก็ต้องตามดูนะเนี่ยมันดูตื่นเต้นไปหมดแล้วว่า
ผม ต้องตามมาตลอดมึงล้มเพราะอะไรตั้งแต่นั้นมา
โกรธมา 20 ปี
โกรธ 20 ปี
20 ปีอ่ะ
เก็บเรื่องนี้ไว้20 ปีครับ
แล้วสองคนนี้ล่ะไปโกรธไปเกลียดไปเกี่ยวอะไรกับเขาคะนั่งอมยิ้ม
ก็จริงๆแล้วผมต้องเพราะว่าอันเนี้ยโหเนี่ยดราม่ามากเรื่องนี้ผมบอกว่าสนุกมากๆเลยผมเมียเนี่ยผมหนีไปอยู่กับเขา
นี่
เออ
อยู่ที่
เมียเธอหนีไปอยู่เขา
ใช่ไปอยู่กับเขา มันเป็นอะไรหน้าตาเราไม่หล่อหรือไงถึงต้องหนีไปอยู่กับเขาเนี่ยมันน่าติดตามมากๆ
เขาว่าผมมีชู้กับเมียเขา
นี่
แล้วตกลงเราได้เมียเขาจริงไหมในเรื่อง
นี่
ได้เอาไปอยู่ด้วยได้เอากัน
ว้ายตายแล้วเห็นว่าแค่เล่าแค่นี้ฉันก็ว่ามันคุณนิสัยของพวกนักมวยแล้วนะนักมวยลิเมลิเกเรือเมตำรวจอะไรมันเชื่อไม่ได้ตายแล้ว
แต่ความลับนี้เก็บมา20 ปี
หรอ
มันมาเปิดเผยแล้วรู้สึกว่าทุกคนจะ สนุก
อึ้งอึ้ง
หัวเราะแล้วก็มีน้ำตาตาม
แล้วพี่เขาค้อเราไปทำอะไรกับเขาอันนั้นเมียหนีมาอยู่เป็นชู้คนนี้อะไรนี่ล้มมวยแล้วอะไรอีก
มันไปอยู่สายเทาๆเพราะหน้าตามันอย่างกระโจนอยู่แล้วดูดีๆ
สายเทา สายเทา
เป็นอะไรคะ หน้าก็เหมือนกันอะไรไปว่าเขาหน้าอย่างกระโจนเขาพี่เขาค้อยังไงในเนื้อเรื่องทำอะไร
สายเทา
ก็เป็นครูมวยครับเป็นลูกศิษย์ไปสายเทาครับ
ไปค้ายา
ค้ายาค้ายา
เป็นไม่ดีเป็นคนกับไปอยู่กับคนไม่ดี
ก็มวยการพนัน
อ่า เออ
อะไรมันก็ต้องอยู่คู่
อย่างนั้นนะ
ใช่
กันอ๋อเราก็เลยเป็นนักค้ายา
อืม
โอ้ยตายละเขาเลือกได้เหมาะกับบุคลิก
ประมาณนี้ประมาณ
ต้องติดตามต้องติดตามเรื่องนี้ต้องติดตามครับเรื่องนี้ต้องติดตาม
และหน้ามากเลย ต้องติดตามเลยอ้าวสาวสวยของฉันฉันได้
เออ
ค่ะ
ข่าวเขายกโทรศัพท์ไปเชิญชวนเธอเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ไหนเล่าซิทำไมอยู่ๆได้มาเล่นละครเรื่องนี้กับเขา
ก็น่าจะเป็น ไวรัลที่เกิดขึ้นแล้วก็ มันก็เหมาะเจาะที่ว่าทางละครมีซีนที่ว่าหนูอาจจะต้องไปชกกับทาง
ค่ะ
พระเอก
พระเอกด้วยอะไรเงี้ยก็ทาง
อ๋อ
พี่ๆทีมงานก็ให้โอกาสก็เลยโทรคุยกับทางผู้จัดการว่าแบบมีคิวว่างให้แบบน้องมามีความสนใจมาเล่นละครไหมหนูก็เลยตอบตกลงไปเพราะมันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่งที่เป็นโอกาสที่ดีที่เราอยากจะลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วเรามีความรู้สึกยังไงคะที่เราได้นักมวยรุ่นลูกเข้ามาแจมในละครเรื่องนี้ด้วย
ผมว่ามันก็เป็นอะไรสีสัน
ค่ะ
เพราะในเรื่องนี้มันก็มีอยู่หลายคน ที่เล่นละครในเรื่องนี้
ค่ะ
หลายๆคน
รับเชิญมา
รับเชิญมา
เดียนถามหน่อยมีคนอื่นไหมคะเพราะทั้งสี่คนเดียนว่าหน้าตาไม่
โอ้โหพระเอกน้องตะวัน
มีหน้าตาดีๆบ้างไหม
นางเอกน้องธัญญา
อายา
นี่
สวย
คู่รองก็เป็น ปอนบ
ปออนบ
คู่กับน้องตังเม นี่
แล้วยังมีนักศึก
มีรัศมีแขอีก
อุ้ยอันนั้นชกมวยเก่งนะ
โอ้โหคนนี้หนักและเป็นนักมวยด้วยนะรัศมีแขในเรื่องนะ
ใช่ใช่ก็ในเรื่องก็เป็นนักมวยด้วยนะคะ
ในเรื่อง ก็เป็นลูกศิษย์ผม
ค่ะละครเรื่องอะไรนะคะ
มวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้า
สดิ้ง
มวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าฉายวันไหนคะ
วันที่
วันนี้แหละ
31 วันนี้นะฮะหลังจากรายการอาจารย์เสร็จปุ๊บก็เปิดช่อง8ทิ้งไว้เลยนะครับดูมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้า
หลัง6 โมง
ครบรถ
จ้าครบรถครับ
หลังเคารพธงชาติ
ใช่ครับถูกต้อง
ช่องไหน
ช่อง8
กดหมายเลข
27
โอ้ตายแล้ว